สวัสดีพระจันทร์แล้วเธอเอ่อชื่ออะไรหรอ
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ
เฮ้ เฮ้ย เธอ พระจันทร์เธอกลัวฉันแล้วนะ เฮ้อแล้วเธอชอบกินผลไม้อะไรหรอ
ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหา
นี่เธอกลัวฉันเหรอ ฉันจะ ฉันไม่ชอบเธอเลย ฉันเกลียด ฉันเกลียดเธอ เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันโอเคไหม
โทรติดจนเมื่อเช้า
ยังจะโทรติดอีก ฉันไม่ยุ่งกับเธอแล้ว บ๊ายบายนะ
ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง
ฉันดูเวลาตลอดย่า เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
คนคิดถึงเข้าใจอะ
ไม่ต้องมาคิดถึงฉันเลย ฉันเกลียดเธอ เฮ้องอนแล้ว
เปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็น
ทำไมด้วย ฉันไม่อยากกินข้าวกับเธอ ฉันไม่อยากบินไปที่สูงสูง จำไว้ด้วยนะ โอเค
เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น
ฉันไม่ได้ทำให้ใครเป็นประเด็นอย่าเฮ้อ
รอแค่ตอนนี้รีบรีบมาเลย
ไม่มา
ไม่นานแล้วก็โทรกลับมา
ไม่โทร
เอาแล้วว่าเป็นเสียงคนอื่น
ทำไมล่ะ เธอ ฉันไม่อยู่กับเธอแล้ว บ๊ายบาย